ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ครับช่วงวันเช็คอินวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมวันนี้พาไปชิมฮะอาหารไทยเป็นขนมนะเป็นขนมไทยหลายชนิดเลยครับบอกได้เลยว่าบางอย่างเนี่ยบางคนก็อาจจะไม่ค่อยอยากกินรูปร่างหน้าตามันดูโบราณแต่วันนี้เนี่ยมันเป็นการปรับรูปลักษณ์ใหม่ให้น่ากินมากยิ่งขึ้นไปติดตามกับวันเช็คอินครับ
คุณผู้ชมคะนี่คือหน้าตาของขนมไทยนะคะที่มาจากร้านบ้านดอกพุธค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือคุณปิงปองและเชฟเต้นั่นเองนะคะบอกจุดเด่นของขนมไทยร้านนี้เนี่ยได้ไหมคะว่ามันเด่นกว่าร้านอื่นยังไง
ฮะคือเอาอย่างนี้แล้วกันอ่ะผมขอนี่เลยดูเผินๆเหมือนดังโงะของญี่ปุ่นแต่อันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นขนมไทยแล้วมันเป็นขนมไทยชนิดไหนฮะ
คืออะไรฮะ
นี่เดี๋ยวให้
เขาเรียกว่าบัวลอยเสียบไม้ครับผม
บัวลอยเสียบ
บัวลอย
ครับผม
บัวลอยปกติอยู่ในถ้วย
ครับใช่แล้วเราก็จิ้มกับซอสแทนครับผม
อ๋อปกติมันต้องเอากะทิเทเลยและค่อยตัก
อันนี้กินเป็นลูกชิ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แทนโซโล่สิคะ
นะฮะแต่ว่านอกจากอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วที่เนี่ยเขาเปิดเหมือนแบบเป็นคาเฟ่ขนมไทยนะฮะใครที่เคยกินขนมเหมือนกับเป็นคาเฟ่ที่นี่มีเป็นโตกเลยลองให้อธิบาย
เป็นโตกในโตกนี่คือจุดเด่นใช่ไหมฮะ
นี่สวยมากเลยนะ
signature ใช่ไหม
มีอยากให้แนะนำอันไหนดีฮะ
ก็เป็นตัวโตกเนี่ย
นี่
ก็คือเราจะรวมขนมไทยหลายๆชนิดไว้ด้วยกัน
ครับ
ก็คือใครที่ไปแล้วสั่งก็คือจะได้ทานเกือบครบทุกอย่างเลย
มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างคะ
ต่างตัวนี้นะคะก็จะเป็นขนมแบบเครื่องทองนะคะมีฝอยทองเม็ดขนุนทองหยิบทองหยอดแล้วก็ตัวนี้จะเป็นทองเอกเสน่ห์จันทร์แล้วก็สีชมพูนี่จะเป็นทองชมพูนุช
ทองชมพูนุชนี่พี่ต้องชิมฮะ
ทองชมพูนุช
ทองชมพูนุชคือ
อะไรอะคะ
สิ่งนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
ขออนุญาตนะคุณผู้ชมนะขออนุญาตมือนะ
คือทองชมพูนุชเนี่ยจะคล้ายๆกับทองเอกอะค่ะแต่เราก็ดัดแปลงรูปร่างหน้าตาสีสันให้มันดูน่าทานทำเป็นดอกไม้อะค่ะ
หอมมาก
หอมมากเนาะ
ไม่เคยเห็นใช่ไหมอีกอันนึงที่ไม่เคยเห็น
อีกอันนึงคือ
อันนี้พี่จัด
ช่อม่วงค่ะจะเป็นช่อม่วง
ช่อม่วงนี่ที่สีน้ำเงินที่อยู่ตรงกลางนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
คือสีเหมือนลักษณะอัญชันหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะจะเป็นสีของอัญชันนะคะ
ครับและจริงๆแล้วมันคือผสมด้วยอะไรฮะในนี้
ก็คือแป้งผสมน้ำอัญชันนะคะแล้วก็ตัวกะทิอะค่ะ
ข้างในคือ
ด้านในเป็นไส้ไก่ผัดพริกไทยดำ
ใช่
ไส้ไก่ผัดพริกไทยดำ
ดีตรงไส้เนี่ย
จะเป็นคล้ายๆเหมือนของว่างเงี้ยค่ะ
อร่อย
นี่แล้วก็นอกเหนือจากนั้นข้างหน้าอุ้มจะเป็นขันโตกน้ำกะทิขนมไทยทุกอย่างที่มีน้ำกะทิเป็นส่วนประกอบเนี่ยจะรวมอยู่ในโตกนี้ขายเป็นโตกเลยเหรอคะ
อันนี้จะขายแยกครับผมแต่ว่าเราจัดมาให้ดูเป็นเซตครับผมจะมีบัวลอยคองแคงปลากิมเผือกปลากิมไข่เต่าแล้วก็เปียกปูนทรงเครื่องครับ
เปียกปูนทรงเครื่อง
ครับผม
เนี่ยค่ะที่มี มีข้าวโพดเนี่ย
ใช่ครับจะมีข้าวโพดแล้วก็ราดน้ำกะทิครับผมแล้วก็โรยงาครับ
นี่แต่ดูเผินๆรูปลักษณ์เนี่ยมันแปลกตาเนาะจากที่เราเคยเห็นนี่คือเราเอาไอเดียอะไรพวกนี้มาจากไหนฮะ
ก็คือเราไอปกติขนมไทยส่วนมากก็จะเป็นถาดสี่เหลี่ยมๆใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ขายเฉย
ใช่ขายเฉยๆเราก็เลยดัดแปลงนะคะก็คือดัดแปลงหน้าตาให้มันดูน่าทานขึ้นอย่างตัวขนมชั้นเราก็ใส่พิมพ์เพื่อความสวยงามขึ้น
แทนที่จะเป็นเหลี่ยมๆก็เป็นให้เป็นลักษณะรูปทรงอับดอกไม้บ้างอะไรต่างๆนานาเนาะ
อย่างตัวนี้ก็จะเป็นเปียกปูนนะคะเราก็ใส่ถ้วยให้มันดูน่าทานขึ้นอะไร
นี่เปียกปูนนะคุณผู้ชมนี่
หน้าตาก็จะดูทันสมัยขึ้น
ครับผม
สิ่งที่เราสัมผัสได้คือการจัดจานและรสชาติที่มันหวานน้อยๆแต่มันอร่อยจังเลยอะค่ะ
ครับเรามีคอนเซ็ปต์ของเราก็คือหวานกำลังดีมีรอยยิ้มครับผมก็อยากจะแบบว่าหวานกำลังดีจริงๆนะครับ
นี่เมนูเขานะเมนูเขา
เมนูสวยมาก
คอนเซ็ปต์อยู่ร้านอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่ลาดพร้าว 48 ครับ
ลาดพร้าว 48
ไปง่ายไปง่ายเพราะฉะนั้นนะคะอยากให้คุณผู้ชมลองไปชิมดูแล้วคุณผู้ชมจะเข้าใจว่าหวานกำลังดีมีรอยยิ้มเป็นยังไง
ครับผมมาขนาดนี้แล้วครับเช็คอินกันหน่อยครับยินดีครับ
ขอบคุณมากครับแต่หอมอร่อยจริงๆนะคุณผู้ชมนะไม่หวานจนเกินไปนะครับสนใจก็โทรไปนะฮะหรือว่าไปดู Facebook ของเขาได้นะครับ
ครับผม
เอาละฮะวันนี้เวลาหมดแล้วครับก็พบกันใหม่พรุ่งนี้ 5:00 เหมือนเดิมนะครับกับข่าวเช้าตรู่ช่องวันวันนี้พวกเราไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ